14-18 นี้เน้นย้ำนะครับเที่ยวได้ในกรุงเทพมหานครใกล้ๆสะดวกที่สุดเดินทางด้วยรถไฟฟ้าหรือว่า MRT น่าจะดีกว่านะครับรถไม่ติดด้วยส่วนใครต้องการจะไปชมทุ่งทานตะวันแต่ไม่ต้องการไปไกลถึงสระบุรีหรือว่าลพบุรีนะครับกรุงเทพมหานครจัดงานคืนความสุขกลางทุ่งทานตะวันครับบริเวณพื้นที่หลังโรงเรียนสตรีวิทยา 2 เป็นการพัฒนาพื้นที่ให้เกิดประโยชน์รวมถึงใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรด้วยครับ หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานเปิดงานคืนความสุขกลางทุ่งทานตะวันที่พื้นที่บริเวณโรงเรียนสตรีวิทยา 2 นะครับบริเวณด้านหลังโรงเรียนถนนประเสริฐมนูกิจเขตลาดพร้าวหลังจากที่ได้หย่อนเมล็ดทานตะวันเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายนปีที่ผ่านมาครับ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่านี่คือการพัฒนาพื้นที่ว่างเปล่าในเขตต่างๆของกรุงเทพมหานครให้มีความสวยงามและเกิดประโยชน์ในด้านการท่องเที่ยวรวมถึงเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรซึ่งได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนครับ
ในขณะนี้มี พี่น้องประชาชนที่มี ความตั้งใจที่จะร่วมมือกับกทมค่อนข้างมากนะครับเรากำลังจะมีสวนสาธารณะ ในหลายจุด เพิ่มขึ้นนะครับ ก็อยากให้พี่น้องประชาชนจำนวนมากแวะมาชมนะครับจอดรถริมถนนก็ยังได้นะครับถ่ายรูปนะครับแล้วก็ ให้เห็นของดีๆที่กรุงเทพมหานคร อยากมอบให้พี่น้องประชาชนครับ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวอีกว่ากรุงเทพมหานครจะจัดงานคืนความสุขกลางทุ่งทานตะวันไปจนถึงวันที่ 15 มกราคมนี้นะครับ ภายในงานมีการแสดงดนตรีการออกร้านสินค้าชุมชนประชาชนสามารถไปชมความงามของดอกทานตะวันได้จนถึงช่วงที่ดอกทานตะวันนั้นเติบโตเต็มที่ในอีกประมาณ 1 สัปดาห์ข้างหน้าครับจากนั้นกรุงเทพมหานครก็จะไถกลบและปลูกใหม่เพื่อรอต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์ต่อไปครับ